สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ เอาเฉพาะพื้นที่เป็น ตัวหนอน แบบนี้นะ เราจะแนะนำให้ใช้ อันนี้ น้ำยาล้างห้องน้ำ ตายนานด้วย จ <laughs> ริงๆ เราลองทำแล้ว เขาจะตายนานมาก พวกเอ่อ เกสรเกสรของเขาเนี่ย ไม่เกิด เห็นไหม เนี่ย เขาตายตายแบบนานมากเลยแค่หยอดเนี่ย หยอดไป เนี่ย หยอดอย่างเงี้ย แค่นี้แหละ สำหรับคนที่ขี้เกียจถอน อันนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจถอนนะ คนไหนขยันก็เนี่ยเอาไปทำปุ๋ยหมักได้ เนี่ยแล้วเขาก็เมื่อก่อนเนี่ยพื้นเนี่ยเต็มไปด้วยหญ้า เต็มไปหมดเลย เราก็ใช้นี่แหละ เพราะเรางานเยอะ เราก็เลยแบบใช้ น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยแหละ เอามาหยดหยดใส่ ตามร่องต่างๆเนี่ย มันจะมีหญ้าแทรกไง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีเวลาก็ไปซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำมายี่ห้ออะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็หยอดเนี่ยหยอดยิ่งหน้าฝนนะบ้านใครที่มีเนี่ยหญ้าขึ้นตามร่องปูนอย่างเงี้ย เนี่ย หยอดเลย นานเลย คือแบบว่านานหลายเดือนเลยอ่ะ ของเรานี่โอ้โห หลายเดือนมากเลยนะ อันนี้เราปล่อยให้เขาขึ้นมา เพราะจะทำคลิป ให้ดูเคยทำคลิปแล้วล่ะแต่เป็นอีกช่องหนึ่ง ช่องต้อมปลูกผักสวนครัว Garden Plants แนะนำให้ทำแค่นี้นะ ให้ทำบริเวณที่พื้น เอ่อพวกเป็นตัวหนอนแบบนี้นะอย่าไปใส่หญ้าตาม ที่อยู่ใกล้ต้นไม้นะ สงสารพวกรากเขา นี่แค่นี้เอง ไม่มีอะไร ง่ายๆไปซื้อมา ถ้าใครขยัน ก็ถอนเอา ส่วนเรางานเยอะเราก็แบบนี้แหละหยอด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 ตามหยอดไปหมดเลย ตรงไหนมีหญ้าขึ้นก็หยอดเข้าไปแค่นั้นเอง ตายนานตายยาวด้วย ทดลองแล้วเลยมาแชร์ พวกเกสรเกสรเขาปลิวไปตรงไหนมันก็จะขึ้นใช่ป่ะ ตามไปหยอดแล้วกัน นะจ๊ะทุกคน อืม หามาใช้กัน ล้างห้องน้ำเสร็จแล้วก็เหลือๆจะผสมน้ำก็ได้นะ เนี่ยผสมน้ำก็ได้เนี่ยผสมน้ำแล้วก็เทราดราดเนี่ย ตายหมดได้หมดประหยัดด้วยถ้าผสมน้ำ ผสมน้ำสักหน่อยนึงยังไงก็ตาย เออ วัชพืช พามา บอกวิธีกำจัดหญ้า วัชพืชตามพื้นนะตามพื้นนะ ตามพื้นตัวหนอน ด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำ แค่นี้นะ